สวัสดีครับ วันนี้มาดูเรื่องของการคูณเวกเตอร์นะครับ แบบ cross นะครับ แบบ cross นี้ผลลัพธ์ของเขาจะมีทั้งขนาด และทิศทางครับ ซึ่งขนาด จะเป็นขนาดได้ผลคูณต้องไม่เป็นศูนย์ซึ่งผลคูณไม่เป็นศูนย์ก็คือ สูตรครับ การ cross เนี่ยมีสูตรอยู่ว่า A เวกเตอร์ A cross อยู่กับเวกเตอร์ B จะเท่ากับขนาดของ A คูณกับขนาดของ B แล้วไปคูณกับ sin เซตา ซึ่งจะไม่เป็นศูนย์ได้กรณีเดียวเท่านั้นครับ ก็คือ sin เท่ากับ เก้าสิบ องศา นั่นคือเท่ากับ หนึ่ง นั่นเองนะครับ นอกนั้นเป็นศูนย์หมดนะครับ มาดูครับว่าเราจะ รู้ทิศทางได้อย่างไรครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าขนาดมันไม่เป็นศูนย์ มันจะมีทิศทางครับ ขนาดไม่เป็นศูนย์เราจะรู้ทิศทางครับ แต่ถ้าขนาดเป็นศูนย์จบเลยนะครับ ไม่ต้องหาทิศทาง นะครับ ทิศทางก็เกิดจากกฎมือขวานั่นเองนะครับ กฎมือขวานะ เห็นไหมครับ กฎมือขวานะครับ อาจารย์ให้นิ้วชี้นะครับ เท่ากับ ตัวตั้งครับ นิ้วชี้นะ ส่วนข้อศอกหรือแขนนะครับ อาจารย์ให้เป็นตัวคูณ ครับ ส่วนหัวแม่มือนี่เป็นอะไรครับ จะเป็นผลลัพธ์ของเราครับ นะครับ ถ้าใครจำได้นะครับ เราทำสื่อการสอนแล้วปากกาสามสีปากกาสามแท่งนะครับ อันเดียวกัน อันเดียวกันเลย พูดง่ายๆคือเราเอาตัวตั้ง ไป cross กับตัวคูณ มันจะเท่ากับผลลัพธ์คือหัวแม่มือเสมอครับ ไม่เชื่อลองทำดูนะครับ เราลองทำดูครับ เช่นนะครับ i คูณด้วย j เท่ากับเท่าไหร่ครับ i นี่ให้เป็นนิ้วชี้ คือตัวตั้ง ไป cross กับข้อศอกก็คือตัวคูณ ครับทำทุกคนทำตามเลยครับผม เอานิ้วชี้ไปทางแกน i เอาข้อศอกไปตามแกน j หัวแม่มือของท่านจะชี้ขึ้นโดยอัตโนมัติ คุณจะต้องตอบว่า k ครับ ข้อนี้ก็เลยต้องตอบว่า k นะครับ ลองไปทำดูนะครับ ลองไปทำดู นะครับ ตัวนี้วิธีการทำอันนี้ เอออาจารย์สอนไปแล้วในห้องนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ